ข้อ สามร้อยยี่สิบแปด ในอดีตกาลบุรุษคนหนึ่งในกรุงพาราณสีเมื่อบิดาตายแล้วมีมารดาเป็นดังเทพดาปรนนิบัติมารดาชื่อกัจจานีโดยนัยดังกล่าวแล้วนั่นแลเรื่องทั้งหมดก็เหมือนเรื่องที่กล่าวแล้วครั้งนั้นบุรุษนั้นเชื่อคำของภริยาพูดกับมารดาว่าแม่ออกไปจากที่นี้จงอยู่ในที่ตามที่ชอบใจเถิดนางร้องไห้พลางออกไปอาศัยสกุลมั่งคั่งสกุลหนึ่งทำการรับจ้างเลี้ยงชีวิตโดยลำบากก็ในเวลาที่นางออกไปแล้วลูกสะใภ้มีครรภ์ต่อมาก็คลอดบุตรพูดกับสามีว่าเมื่อมารดาของนายอยู่ในเรือนดิฉันไม่ได้บุตรบัดนี้ดิฉันได้บุตรแล้วด้วยเหตุนี้นายจงทราบว่ามารดาของนายนั้นเป็นกาลกัณณีฝ่ายนางกัจจานีได้ยินว่าได้ข่าวว่าในเวลาที่เราถูกฆ่าออกวงเล็บจากเรือนแล้วลูกสะใภ้ได้บุตรจึงคิดว่าธรรมคือความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่และธรรมคือสุจริตสามอย่างในโลกนี้จักเป็นธรรมตายแล้วแน่แท้เพราะถ้าธรรมไม่พึงตายไซคนโบยฆ่ามารดาออกไปแล้วก็ไม่พึงได้บุตรไม่พึงอยู่เป็นสุขเราจะให้มัตตกะพัดแก่ธรรมดังนี้แล้วไปสู่ป่าช้าเอาศีรษะมนุษย์สามศีรษะทำก้อนเส้าติดไฟเริ่มสาวข้าวสารขณะนั้นเองท้าวสักกะเทวราชทรงตรวจดูโลกเห็นนางกัจจานีนั้นประสบทุกข์ประสงค์จะให้มัตตกะพัดแก่ธรรมด้วยสำคัญว่าธรรมตายแล้วจำแลงเพศเป็นพราหมณ์เข้าไปหานางตรัสว่าธรรมไม่ตายสถิตอยู่ในอากาศตรัสว่ากัจจานีอย่ากลัวเลยบุตรหลานและลูกสะใภ้ของท่านจักมาพาท่านกลับไปด้วยอานุภาพของเราแล้วเสด็จไปสู่สถานของพระองค์นั่นแลชนทั้งสามมีบุตรเป็นต้นแม้เหล่านั้นหวนระลึกถึงคุณของนางกัจจานีนั้นด้วยอานุภาพของท้าวสักกะจึงเดินทางสายที่ไปสู่ป่าช้าพบนางในระหว่างทางจึงหมอบลงแทบเท้าทั้งสองให้นางอดโทษแล้วนำมาสู่เรือนตั้งแต่นั้นอยู่ร่วมกันด้วยความพร้อมเพรียงแลเรื่องนางกัจจานีจบ